Hi I'm สันซี่ค่ะ กลับมาพบกับสันซี่ครั้งหนึ่งนะคะ ในช่วงของ I am Sansi Channel ค่ะ ค่ะ หลังจากที่คราวที่แล้วนะคะสันซี่ได้พูดถึง my favorite lipstick ไปนะคะ รอบนี้ค่ะเราจะพูดถึงเรื่องของแป้งบ้าง เย้ แป้งที่สันซี่ใช้ มีอะไรยังไงบ้างที่ชอบแล้วก็สุดโปรดนะคะ ยังไงเดี๋ยวใครติดตามชมกันได้ช่วงถัดไป สักครู่เดียว เพื่อนๆเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมแบบ ทำไมเราต้องมีทั้งแป้งฝุ่น มีทั้งแป้งพัฟ แป้งอัดแข็ง สารพัดอย่างไปหมด เพราะว่าแป้งแต่ละประเภทนะคะ มีคุณสมบัติและก็การใช้งานที่แตกต่างกันนะ แต่ละตัวเขาก็มีคุณสมบัติที่แตกต่างกันไปนะคะ เดี๋ยวสนซี่จะเริ่มจากเรื่องของแป้งฝุ่นก่อนนะคะ ในเรื่องของแป้งฝุ่นค่ะ เวลาเราลงครีมรองพื้น BB หรือสกินแคร์ต่างๆนะคะ เรียบร้อยแล้วอะค่ะ เราควรจะเซตแป้ง เซตครีมตัวนี้ค่ะด้วยแป้งฝุ่นมากกว่าที่จะเป็นแป้งพับเนาะ เพราะว่าเนื้อมันค่อนข้างบางเบานะคะ แล้วก็ จะทำให้หน้าเราดูเป็นธรรมชาติมากกว่าที่เราจะลงแป้งอัดแข็งลงไปเลย มันจะได้ดูไม่หนามากนะ โดยส่วนตัว ตัวที่ใช้บ่อยมากๆใช้ทุกวัน ทากันแดดเสร็จ วันไหนไม่ทารองพื้น วันไหนไม่ทา BB ทาแค่กันแดดก็จะลงแป้งเลย วันนี้จะมาพูดถึงตัวเจ้าตัวนี้ค่ะ เย้ Laura Mercier นะคะ Translucent นะคะ เป็นแป้งฝุ่นโปร่งแสงนะคะ ใช้ไปก็เยอะแล้วเหมือนกันนะ ใกล้จะหมดแล้วนี่นะคะ ก็คือมันจะช่วยทำให้ครีมรองพื้น ครีมกันแดด BB ทุกสิ่งอย่างที่เราลงไปแล้วในข้างต้นนะคะ ที่เราอุตส่าห์เลือกให้เหมาะสมกับสีผิวของเราที่เราบรรจงลงไปเนี่ยนะคะ มันจะช่วยทำให้หน้าเราอะค่ะนวลขึ้น เซตครีมรองพื้นของเราได้ดีนะคะ แต่ไม่ทำให้สีเปลี่ยนไป เพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆไปใช้แป้งฝุ่นที่เป็นสีเบอร์นั้นเบอร์นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่ไม่เข้ากับสีผิวเนี่ย มันทำให้สีรองพื้นที่เรารองไปทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยสีเปลี่ยนไปได้นะคะ จะทำให้หน้าเทาหน้าเหลืองหน้าขาวเกินไป ตัวนี้ช่วยได้นะคะ เพราะว่ามันเป็น translucent ก็คือเป็นชนิดโปร่งแสงนะคะ มันทำให้หน้าเราดูนวลๆแต่ไม่ทำให้หน้าเราเปลี่ยนสีไป ตัวนี้ชอบมากใช้ทุกวัน เลิฟใช้เพียงนิดเดียวค่ะ ปัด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 ออกให้ทั่วใบหน้า นั้นทำให้หน้าเราดูนวลแล้วนะคะ อันนี้ไอเทมชิ้นแรกผ่านไปนะคะ ชิ้นที่2 อันนี้ก็ใช้ค่ะ แต่ไม่ได้ใช้ทุกวัน ใช้เป็นบางครั้งเวลาแบบออกไปข้างนอกอะไรเงี้ยค่ะ เวลาไปทานข้าววันเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หลังจากที่เราลงตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วอะค่ะ สนจะลงเป็นตัวนี้ค่ะ แท้ๆ กับหัวกับหางหรือเปล่า เอ ไม่แน่ใจกับหัวจริงด้วยนี่ เป็นของ étude นะคะ étude house ค่ะ เป็น Mineral Makeup นะคะ หรือเขาเรียกว่า MMU นั่นเองนะคะ ผสมเป็นส่วนผสมพวกแร่ธาตุอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เขาบอกว่าเป็นสี translucent เหมือนกันนะคะ แต่ว่าโดยส่วนตัวตัวนี้เป็น translucent มากกว่า แต่ว่าตัวนี้ค่ะมันเป็น translucent แต่ว่ามันมีส่วนผสมของพวก mineral makeup ซึ่งมันจะมีพวกส่วนผสมของพวกครีมรองพื้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยู่ด้วย เพราะฉะนั้นเวลาใช้ก็คือใช้ไม่มากนักใช้แต่น้อยนะคะ แล้วก็วิธีการที่จะใช้แป้ง MMU อะค่ะ ก็คือเมื่อเราได้แป้ง เมื่อเราเอาแป้งนะคะ จุ่มใส่เอาแป้ง <laughs> จุ่มใส่แป้งแล้วนะคะ เวลาใช้คือเราต้องบัฟนะคะ ก็คือการกดกดกดแล้วหมุนวนให้ทั่วใบหน้า มันจะทำให้แป้งของเราอะค่ะ กระจายอยู่บนใบหน้าเราดีนะคะ แล้วก็มันช่วยทำให้หน้าเราดูนวลขึ้นด้วยนะคะ ตัวนี้ช่วยได้นะคะ มันจะมีส่วนผสมของรองพื้นที่นี้มันทำให้หน้าเราดูไบรท์ขึ้นนะคะ โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องลงแป้งอัดแข็ง หรือว่าแป้งพับให้แบบดูกดกดกดเข้าไปไม่จำเป็นตัวนี้ช่วยได้นะคะ ชิ้นที่ 3 ค่ะ ตัวนี้เป็น MMU เหมือนกัน เป็น Skin Foundation Mineral Makeup มีส่วนผสมของ SPF 15 นะคะ ของ Bobbi Brown ตัวนี้นะคะ แกะออกมา นี่นะคะแค่นั้นนี่ค่ะ อันนี้เป็นสีเบอร์ light นะคะ นี่จะมีสีนะคะ เป็นเบอร์ light เป็นสีไม่ขาวมากนะคะ แต่มันจะเป็นแป้งของเนื้อฝรั่งอะค่ะ ถึงจะเป็นสี light เขาก็จะดูเข้มๆอะนะคะ นี่นะว้ายว้ายหล่นใส่โน้ตบุ๊กดิฉัน โอ้แม่เจ้า ไหนๆมันก็หล่นใส่มือแล้ว ปาดให้ดูแล้วกันเนาะ ด้วยความเสียดาย อ่ะ นี่นะคะ มันก็จะทำให้หน้าเราดูเหมือนเราทาแป้งพับ แป้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่ามันเนื้อมันจะบางเบา เวลาใช้ก็คือเหมือนกันเอาแปรงมาบัฟที่บริเวณหน้าเราแล้วก็หมุนวนลงไปนะคะ อันนี้คือในเรื่องของแป้งฝุ่น แต่ตัวที่ชอบที่สุด ยกให้ตัวนี้ค่ะ Laura Mercier สี Translucent นะคะ ตัวนี้ work กดไลค์เลิศค่ะ หลังจากที่แป้งฝุ่นผ่านไปนะคะ ต่อมาเรามาดูที่เป็นลักษณะของเป็นแป้งพัฟ แป้งอัดแข็ง แป้ง two way อะไรกันแบบนี้บ้างนะคะ เพื่อเอาไว้ touch up ระหว่างวัน หรือวันไหนที่ออกจากบ้านต้องการการปกปิด ต้องการความเรียบเนียนเนียนกริบไปงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็สามารถลงครีมกันแดด BB หรือครีมรองพื้นของเพื่อน แล้วก็ตามด้วยแป้งแบบนี้ได้เลย โดยส่วนตัวค่ะ มีอยู่ 2 ตัวที่ใช้และถูกใจมากนะคะ ตัวแรกเป็นของนี่เลย bisousbisous ค่ะ Arbutin Peptide ผสมด้วยตัววิตามินซีนะคะ นี่เป็นแป้ง two way นะคะ เบอร์ 2 ที่ใช้อยู่นะคะ แต่มีความรู้สึกว่าช่วงนี้เบอร์ 2 มันจะเหลืองเกินไป มันจะเข้มเกินไปแล้ว เพราะว่าหลังจากที่เมื่อช่วงเช้าทาแป้งลงไป รู้สึกว่าแบบมันดูเหลืองกว่าหน้านิดนึงอะเนาะ ก็เลยแบบแตะแต่น้อย แล้วก็รีบเกลี่ยนะคะ เนื้อแป้งดีค่ะ ปกปิดดีนี่นะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมอ่ะ อันนี้เนาะ เห็นอยู่นะคะ อุ๊ย นี่นะ นี่นะคะ เนื้อแป้งดีค่ะ เขาบอกว่ามันมีส่วนผสมของวิตามินซีแล้วก็อะวิตินเปปไทด์นะคะ ช่วยทำให้หน้าเราขาวกระจ่างใสขึ้นด้วยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งมันจะเป็นแป้ง two way คือสามารถใช้ได้ทั้งแบบเปียกและแบบแห้ง แบบเปียกไม่ใช่ว่าหน้าเปียกแล้วก็มาจุ่ม ไม่ใช่ว่าหน้าเปียกปุ๊บเอาพัฟมาแตะแป้งปะลงหน้าไม่ใช่ คือทำพัฟอะค่ะ ให้หมาดๆ แล้วก็แตะลงไปแล้วกดกดกดให้ทั่วใบหน้า มันช่วยทำให้แป้งติดทนมากขึ้นนะคะ ในส่วนของแป้ง two way นะ มันสามารถใช้ได้2คุณลักษณะด้วยกัน ก็คือแบบแห้งแล้วก็แบบหมาดๆนะคะ ส่วนตัวที่2เป็นประเภทเดียวกันค่ะ แต่ว่าตัวนี้ค่ะ จะเป็นมีส่วนผสมของเจ้าตัว BB ด้วยนะคะ เป็นนี่เลย เห็นไหมคะ เอีย ทุกคนอาจจะงง มันคืออะไร ยี่ห้อก็ไม่มี มันคือ Etude House ค่ะ Precious Mineral BB Compact All Day Strong นะคะ ในส่วนของตัวนี้ค่ะ เป็นเบอร์1สี Light Beige แต่ว่ามีส่วนผสมของ Shimmer ด้วย นั่นแน่ แต่ว่าคือตัวนี้จะเป็นเบอร์2ใช่ไหมคะ อันนี้เป็นเบอร์1และมีส่วนผสมของ shimmer เนื้อแป้งเป็นยังไง เปิดดูเลยนะ โอเค เป็นหลุมไปแล้วอะขอเป่า นี่นะคะ นี่ อันนี้นะ เนื้อแป้งมันจะมีประกาย shimmer shimmer ไม่รู้จะเห็นกันหรือเปล่า วิบวับวิบวับนะคะ อันนี้คือแต่ไม่ได้ใช้ทางหน้านะคะ เวลาใช้อะค่ะ ส่วนจะไม่ได้ใช้ทางหน้า จะใช้บริเวณนี้นะคะ ช่วง เนี่ยค่ะ ช่วงใต้ตาโหนกแก้มนะคะ แล้วก็ตรงช่วงนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ช่วงนี้นะคะ ก็คือเวลาทาก็ทาช่วงนี้เอง นะคะ แล้วก็ช่วงตรงนี้ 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 คือเน้นตรงบริเวณที่ รับแสงอะค่ะ เวลาโดนแสงจะได้กระทบ จะได้แบบวิบวับวิบวับวิบวับ แต่ไม่ใช่ว่าแบบว่าทา shimmer ทั้งหน้า หน้าเธอก็จะแปลกๆเนาะ เพราะฉะนั้นคือตรงนี้ค่ะ ใช้แค่ตรงบริเวณบางจุดเท่านั้นเองแต่ชอบมากนะคะ ส่วน นอกเหนือจากตรงบริเวณนี้แล้วตอนเช้าๆก่อนออกไปทำงาน <laughs> ส่วนก็จะเอาแป้งเจ้าแป้งตัวนี้ค่ะ มาทาคอด้วย ทาคอทาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้แบบว่ามันดูแบบ glow glow เปล่งปลั่งโดนแดดแล้วแบบดูดี ไม่ใช่ว่าแบบหน้าขาวแต่แบบคอกระดำกระด่างเนาะ เพราะฉะนั้นคือควรจะทำหน้าและคอให้สมดุลกัน ตัวนี้ช่วยได้และก็ใช้ได้ทุกวันนะคะ เพราะฉะนั้น2ตัวนี้ชอบมาก แต่ที่ชอบที่สุด ยกให้ตัวนี้นะ เพราะว่ามันใช้ได้ทั้งหน้า มันใช้ได้หลายวัตถุประสงค์ ตัวนี้ชอบมากๆในส่วนของเจ้าตัวแป้งที่เป็นแป้งแข็งแป้งพัฟนะคะ กดไลค์เหมือนกัน เย้ ค่ะ ก็หลังจากที่เพื่อนๆนะคะได้ดูกันไปแล้วนะคะว่าแป้งที่สนชอบมากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวแป้งฝุ่นแล้วก็แป้งพัฟมียี่ห้อไหนยังไงนะคะ เพื่อนๆก็ลองคัดเลือกแป้งของเพื่อนที่เพื่อนๆคิดว่าโอเคมันเหมาะสำหรับเพื่อนๆมันเหมาะสำหรับตัวเราใช้ได้ทุกวันได้แล้วก็ใช้ได้ตลอดๆนะคะ ไว้สัก ประเภทละ1อันก็ได้นะคะ เพราะเพื่อนๆจะได้ เอามันมาใช้ได้อย่าง ตรงวัตถุประสงค์แล้วก็มีความสุขในการใช้งานกับมันนะคะ ไม่ใช่ว่าแบบว่าแป้งตัวนี้ฉันก็อยากได้ตัวนี้ออกใหม่ตัวนี้ออกใหม่ฉันซื้อมาแต่ฉันไม่ได้ใช้ เพราะฉะนั้นหลายๆตัวที่เพื่อนๆซื้อมาค่ะควรจะมีสักตัวหนึ่งที่แบบเป็นทีเด็ดของเราคิดว่าเนี่ยแหละมันใช่นะคะ แล้วก็ซื้อมาแล้วก็ใช้กันบ้างเนาะไม่ใช่ว่าแบบว่าซื้อมาแล้วเก็บไว้มันก็มีอายุของมันเนาะแล้วก็ยังไงสำหรับวันนี้สนซี่ต้องไปแล้ว แล้วก็ไว้กลับมาพบกันในโอกาสหน้าในคลิปถัดไปนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ